ไดก็จ้า
เพิ่นบอกว่าเห็นอยู่ไสกวดเอาโลดเด้อชุดนี้ว่าซั่น
อันนี้เพิ่นฝากมาแม่นบ่ค่ะ
ครับเพิ่นฝากมาครับลอตเตอรี่คันมันออกมาพอไปกวดเอามันสิบ่ได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
แสดงว่าเพิ่นมั่นใจหลาย
เพิ่นมั่นใจคักงวดนี้
ค่ะ
ด่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเลขเข้านี่เพิ่นสิด่วนอยู่เพราะมันเข้าเนาะ
ค่ะ
มันก็เข้ามา
ค่ะ
สองงวดติดแล้วเนาะสองงวดติดนะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
สองหนึ่งกับ
ครับ
สามแปดเนาะค่ะ
ครับสองหนึ่งกับสามแปด
หลังงวดที่พะที่ผ่านมาวันที่หนึ่งเมื่อวานสดๆร้อนๆนี่
ครับ ก็เข้า สามสี่เพิ่นให้มาสามสี่มันออกสี่สามนะครับกลับนะครับ เป็นสี่สามครับส่วน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะ แอดก็มาตามแนวทางนะคะ ลับมีที่มาเนาะค่ะ ลุงสอนะคะว่าเพิ่นโทรมาให้ ต่องวดแล้วสั่นค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาไปเบิ่งนะคะนำกันเนาะค่ะว่าเพิ่นจะมีแนวทางตัวใดนะคะให้ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะค่ะ ตั้งแต่แอดตามมานะคะกับเขามาสองงวดติดแล้วเนาะค่ะงวด สองหนึ่งนะคะสามแปดนั่นกะเขาเนาะค่ะเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะแต่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สามสี่เนาะค่ะสามสี่สี่สามเพิ่นก็ให้กลับน้ำนะคะกะเขาเนาะค่ะเขาต่อเนื่องนะคะตั้งแต่นำมาแบ่งปัน เอฟ ซี สองงวดติดเนาะค่ะ กะงวดวันที่ สิบหกธันวาคม ที่จะฮอดนี่ นะคะมาไปเบิ่งนำกันเนาะค่ะแนวทางเพิ่นจะให้มาตัวใดนะคะ ลุงสอสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
เอฟ ซี เพิ่นให้ตาม ลับมีที่มาเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกตามหลายนะคะ แล้วก็ล่อหลายพิมพ์ล่อหลาย
ครับ
แต่ ได้ยินว่า เพิ่นให้ต่องวดเลยบอกค่ะลุง
ครับก็พอเลขออกปุ๊บเนาะ เพิ่นก็โทรมาด่วนนะครับ เพราะว่าถ้าเลขเข้านี่เพิ่นสิด่วนอยู่เพราะมันเข้าเนาะ
ค่ะ
มันก็เข้ามา
ค่ะ
สองงวดติดแล้วเนาะสองงวดติด
ตั้งแต่ หยุดเรานำมาแบ่งปัน เอฟ ซี
ครับ
แต่ว่าถ้าผู้ใดเคยตามแต่กันก่อนนั่นกะกะมีเขา
ครับก็แต่ก่อนๆพุ่นก็เคยเข้าเพิ่นก็เคยให้มาอยู่ครับ
ค่ะบัดนี้
ก็เคยเข้า
มันมันหลุดเพิ่นก็เลยพักไว้ก่อนแม่นบ่ค่ะ
พักไว้ช่วงหนึ่งบัดนี้เพิ่นพักไว้ช่วงหนึ่ง ก็พอดีบัดนี้ อยู่ๆเพิ่นก็โทรมาให้แม่นบ่
ค่ะ เขาทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ค่ะงวด
ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเป็นถือว่าเป็นงวดแรกเนาะ
ค่ะ
ในในช่วงนี้วันไป
นับหนึ่งไหม
นับหนึ่งใหม่นะครับ ก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
สองหนึ่งกับ
ครับ
สามแปดเนาะค่ะ
ครับสองหนึ่งกับสามแปด
แล้วงวดที่พะที่ผ่านมาวันที่หนึ่งเมื่อวานสดๆร้อนๆนี่
ครับก็เข้าสามสี่เพิ่นให้มาสามสี่มันออกสี่สามนะครับก็เข้าสี่สามถือว่าเข้าตัวกลับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขวิ่งเลขเด่น เข้าเทิงเทิงเทิงเด่นเทิงร่องนะครับ
อืมเพิ่นให้มาสถิติเก่า
สถิติเก่ากับ
เดี๋ยวเพื่อ เอฟ ซี ผู้ที่เพิ่นมาเบิ่งที่หลัง
นี่เนาะอ่ะ เบิ่งสถิติเด้อนี่ครับ
ค่ะ
ตามนี่ละ
อันนี้คือสถิติเก่าเนาะค่ะ
ครับ เพิ่นให้สามสี่มันก็เข้าตัวกลับนะครับ เป็นสี่สามครับ ส่วนเลขเลขเด่นเลขร่องมาน้ำกันเลย
เพิ่นให้มาเจ็ดหาง
ครับเลขเจ็ดหาง
ค่ะ
ก็บ่ถือว่าหลายเนาะ
ค่ะแต่ส่วนมากคือเทื่อมันตามสถิติที่ผ่านผ่านมามันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างแม่นบ่ค่ะ
แมนก็อยู่ประมาณนี้คือตัวเลขก็สิประมาณแปดหาง หรือบ่
บ่เกินสิบ
หลายที่สุดสิบหางนะครับ
ก็แล้วแต่งวดบ่ค่ะ
ครับแล้วแต่งวดเพราะมันเป็นเลข
แล้วแต่งวดของ
อ๋อ
คำนวณเนาะ
ค่ะ
แล้วก็บ่บ่มีเพิ่มบ่มีเพิ่มบ่มีลด
เพิ่นให้แล้วให้เลย
ให้แล้วให้เลยนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง
บ่มีโค้งสุดท้ายนั่นนะ
นี่
พูดถึงว่า
มีก้าวไก่มาย้ำเพราะว่าเพื่อว่าเอฟ
อืมครับที่
ซี เพิ่นจะลืม
บางที่ก็มันก็บ่แน่เนาะเราก็เบิ่งเบิ่งก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าพี่น้องบอกว่า โอ้ยอยากเบิ่งโค้งสุดท้ายเป็นจั่งใดจั่งซี้ก็อาจสิมีอยู่จั่งซี้นะ
แต่หาลังคนเพิ่นก็ว่าบ่เห็น
แม่น
เพราะว่าปล่อยต่อ
เพราะว่าเราปล่อยต่องวดเลยเนาะ
ปล่อยเร็ว
ค่ะ
ปล่อยโดนคือว่านั่นน่ะว่า
แต่หลายๆคนก็เห็นก็บ่ได้ตาม
ครับ
ก็มีหลายแบบเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังก็เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นแนวทางแม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับ ตัวเลขมันก็
แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่า
เป็นแนวทางเท่านั้น
เพิ่นเพิ่นบ่เปิดเผยตัวตนแม่นบ่ค่ะ
แม่นคือ เพิ่นเป็นผู้ให้ตัวเลขมาเพิ่นก็เลยบ่อยากเปิดเผยตัวตนนะครับ
เนี่ยผู้
มีหยังก็
ค่ะ
เฒ่า
ต้องมาผ่านพศจั่งซี้นะครับ
อ๋อเพิ่นให้ผ่านทางพศ
ครับ
หรือว่ามีจังใดนี่ก็ให้โทรเข้าเบอร์โทรของพศ
เพิ่น ครับ
ของลุงสอเลย
ครับแม่น แม่น
เนาะค่ะ
แต่ว่าก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าเบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรทำงานเนาะ
ค่ะ
โทรมาบางครั้งอาจสิบ่ได้รับ
ก็
หรือรับ
คันว่างค่อยได้รับแม่นบ่ค่ะ
ครับคันว่างก็จั่งได้รับต้องบอกตรงนี้ไว้เลยนะครับ
ค่ะอ่ะเพราะว่าผู้เพิ่นให้มาเนี่ยเพิ่นเพิ่นบ่เปิดเผย
ครับบ่บ่สะดวกที่สิมาให้โทรคุยกับพี่กับน้องมันน่ะไป
ค่ะเพิ่นให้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 ลุงสอนี่เป็น
ครับ เป็น
เป็นสะพานเป็นสื่อกลาง
เป็นสะพานเป็นสื่อกลางให้
อ่ะ
ครับ
กะเป่าให้ เอฟ ซี เข้าใจเนาะค่ะส่วนแนวทางในงวดวันที่สิบหกธันวาคม
ครับ
นี่เพิ่นให้มามีจักหางค่ะลุงสอ
กับงวดนี้สีหลายกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ย คือแปดหาง
อืม
งวดที่ผ่านมาเจ็ดหางนะครับ
ค่ะ วันนี้เพิ่นให้มาแปดหาง
แปดหาง แต่ว่า เหล็กเด่นเหล็กวิ่งตัวเดียว วิ่งตัวเดียวงวดนี้
งวดนี้บ่มีร่องบ่ค่ะ
บ่มีร่องครับตัวเดียว
เอา โอ้แสดงว่า
โดดๆเลย งวด
สูตรเพิ่นออกมามันเป็นตัวเดียว
ครับมันเป็นแบบนั้นนะครับ
ค่ะ
ไม่มี
มีตัวใดแน่ค่ะลุงสอเดี๋ยว
อ่าพูดถึงตัวเลขเนาะเดี๋ยวสิอ่านให้ฟังก่อนเนาะครับ
อ่านให้ ค่ะ
ก็มีเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งเลขเด่นคือวิ่งเก้านะครับ
เลข
เด่นเก้าวิ่งเก้านะครับ
ค่ะ วิ่งเก้า
ครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็จดตามไปได้เลยนะครับวิ่งเก้านะครับ จับคู่นะครับจับคู่สองตัว ก็มีเก้าสี่ เก้าหก
ค่ะ
สี่หก สี่สี่ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ สองศูนย์ สองสอง ก็จริงๆมันมีหลายคู่ก็เท่ากับบ่หลายนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลซะสองหาง
โอ้เพิ่นเพิ่น
มีมีสี่สี่กับสองสองครับ
ค่ะมันบ่ได้กลับเนาะจ้ะ
ครับมันบ่ได้กลับก็ถือว่าบ่หลาย
เพราะว่าเลขเพิ่นนี่เพิ่นให้กลับนำแม่นบ่ค่ะ
ครับต้องกลับครับต้องกลับ กลับทุกครั้งนะครับ
แต่คันคันคันตามคันตามที่ผ่านมา คันมันมาทั้งหมดทั้งรางมันสิมีตัวหนึ่งตรงๆตัวหนึ่งสิเป็นตัวกลับจังซี่แม่นบ่ค่ะ
แมนก็มีเป็นบางครั้งบางครั้งก็มาตรงทั้ง
ทั้งหมดทั้งราง
ทั้งบนทั้งล่างก็มีครับแต่ว่าก็ ไปกลับกลับบนหรือกลับล่างสิก็มีนะครับเพิ่นถึงบอกว่าต้องกลับใบน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพิ่นก็ย้ำตลอดว่าอย่าลืมกลับแม่นบ่ค่ะ
ครับอย่าลืมกลับนะครับ
อ่ะ ขอ
ไปกลับด้วย
เบิ่งตัวเลขนะคะลุงเพื่อเอฟซีเพิ่นจดบ่ทันค่ะ
นะ เบิ่งตัวเลขเลยเนาะ อืมเอา ตามนี้แหละครับพี่น้อง
แคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี เบอร์โทรนี่ก็เป็นเบอร์โทรของ
ครับ
ลุงสออาจสิได้รับแน่บ่ได้รับแน่
แมน
คันว่างก็จังสิได้รับเนาะค่ะ
แมนก็ต้องขอบอกพี่น้องไปตามตรงนะครับ
ค่ะ ย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ เพิ่นก็ให้มาต่องวดเลยบ่ต้องรอยากว่าซั่นเพิ่น
บ่ต้องรอที่แรกคิดว่าโอ้มือใดเนาะว่าสันคิดว่าอยากสองสามมือ อันนี้
ตัวเด่นเพิ่นตัววงกลมน่ะแม่นบ่ค่ะ
แมนเด่นให้สองหางนะครับ เด่นให้สองหางนี่แหละ
ค่ะ เป็นแนวทาง
ครับ
เนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวหรือว่าจังใดกะ จังคอยมาย้ำโค้งสุดท้ายอีกรอบนึง
ครับได้ได้ครับ
เนาะค่ะ เพราะว่าเพื่อหรือว่าเพื่อมีอีหยังที่เพิ่นโทรมาหาลุงสอ
งาน
อ่าอีกเป็นการด่วน
ครับ
เฮาก็ต้องรอติดตามอีกเพราะว่ามื้อนี้ก็ของกับวันที่สองเนาะค่ะ
แมน
ส่วนเสียหอดวันที่สิบหกก็อีกหลายมื้อเพื่อกัน
ครับ
เอฟ ซี ลืมนำ
การลืมครับ
คืองวดที่ผ่านมา
ครับการลืมเฮากับมาย้ำอีกก็ได้นะครับ
ค่ะ
มาย้ำเบิงหรืออาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงแต่ส่วนมากก็เท่าที่ผ่านมาบ่มีบ่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ
บ่มีเปลี่ยน
แต่ว่า
บ่มีลดบ่มีเพิ่มแม่นบ่ค่ะ
บ่มีลดบ่มีเพิ่ม
ก็คือหายแล้วหายเลย
นะครับ หายแล้วหายเลยนะครับอยู่ระดับนี้
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจังใดเราก็ต้อง
ครับ
ติดตามอีกเพื่อเพิ่นมีโค้งสุดท้ายคันบ่มีกับชุดนี้ก็แห้งดีเนาะค่ะ
ครับชุดนี้เลยนะครับ
อ่ะ ขอบคุณลุงสอหลายๆจ้า
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ